อ่านี่คนพูดเรื่องนี้มาเดี๋ยวคุยเลย
จบชุดไป อ่า
ครับ
ทดเวลานานทุกคู่
อ่า
ประเด็นเนี้ย
กูรู้
หลายคนงงอ่ะเบิร์น
เปียรุจิคอริน่า
ทำไมถึงต้องทดเวลานาน
ปกติในลีกในลีกอยู่แล้วมันต้องทุกทุกครั้งที่เอ่อเปลี่ยนสำรองมันต้องเอ่อเพิ่มเวลาหนึ่งนาที
ปกติ ทดเวลา อ่า
ทุกครั้งแต่ในลีกเอ่อธรรมดามันไม่ทำ
ครับ
อืม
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 แต่ทุกวันนี้มันทำ
ครับ
ทำตลอดสมมติเนี่ยเปลี่ยนเก้าคนนี่แหละเก้านาที
อืม อืม
เออ
อืม
ผมเห็นมาทุกวันเกือบทุกวันแม่งสิบนาทีเก้านาทีแปดนาที
ใช่ใช่
เมื่อวานสิบสี่นาทีอังกฤษ
สิบสี่ที่อันนั้นอันนั้นรวมรวม
อันนี้อันนี้มันรวม
รวมบาดเจ็บไปด้วยไง
บาดเจ็บด้วย
ใช่
คือเขาบอกว่า
วันนี้อาเจก็สิบกว่า
เปียรุจิคอริน่าเนี่ยเขามา
เมื่อวานในเวลส์ก็เก้าเก้านาที
เขามาพูดเรื่องนี้แหละไอ้คอริน่ากรรมการหัวโล้นอ่ะเขาก็บอกว่าคือเขาจะไม่ไม่ให้พวกทีมต่างๆฉวยโอกาสในการที่จะถ่วงเวลาเนี่ย
ครับนั่นแหละมันก็เสียตรงนั้น
ต่อเวลาดูวี เอ อาร์ ลูกทุ่มแม้กระทั่งการ celebration เวลายิงเข้ายิง
หนึ่งนาที
อืม
ไปดีใจอย่างเงี้ยบางทีมันกินเวลาไปหนึ่งนาทีบางทีถึงสามนาทีก็มีอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ซึ่งเขาก็บอกว่าพวกเวลาพวกนั้นน่ะหรือคนที่นอนเจ็บกันแล้วแต่ทุกครั้งที่มีใครเจ็บหรือนอนเจ็บหรือล้มหรือถ่วงเวลาอะไรเงี้ย
อืม
เวลามันก็จะจะเดินต่อ
บวก
ผมแม่
จะหยุด
เพิ่มอ่ะ
งเสี่ยวนะไอ้เหี้ยแบบ
อ่ะจะบวกเพิ่มตลอดตลอดอ่ะ
อืม
เราสมมติว่ามันนำอยู่หนึ่งศูนย์แบบไอ้เหี้ยแม่ง
เออ เออเอ้ยเอาเว้ย
เยี่ยมไปสิบนาทีขึ้นอีกสิบนาที
เออ
เมื่อวานสามคู่สี่สิบเจ็ดนาทีเหมือนครึ่งหนึ่งอะ
เออ
ใช่
โห
ก็คู่เราทำงานนะแม่งโอ้โห
อังกฤษอังกฤษอะสอง
อังกฤษเยอะสุดอังกฤษเยอะสุด
อังกฤษสองครึ่งยี่สิบห้านาทีอะ
ครึ่งแรกสิบสี่ ใช่เออครึ่งหลังอีกสิบเอ็ด
เยอะเยอะ
เฮียกูกูพลาดอะโอ้โหเฮียทดโอ้โหพอเห็นทดทีอะโอ้โห
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
อาจารย์
โอ้โหทดเยอะมากนะฮะ
โอ้โห แต่พอตังแต่พอตังออกอ่ะ
แม้จะทำเนี่ยนักเตะนักเตะถ้าถ้าสมมตินำอยู่หนึ่งศูนย์นะแบบเล่นโอ้โหพยายามวิ่ง
อืม
เออเออ
เข้าบอล เฮียแม่งมา
ตั้งป้ายขึ้นมา
สิบสองนาทีโอ้โหแม่ง
โอ้โหเฮีย
นึกออกป่ะเพราะว่า
ดูดแรงไม่หมดเลยมัน
นัก
เหลืออีกสิบ
ดูดมัน
เตะ
นาที
ดูดแรงเลยนะแบบโอ้
ได้
นักเตะมันคือมันอยู่ในสนามตลอดเพราะนั้น
โหไอ้สัตว์เอ้ย
ใช่
อะผมว่าความเหนื่อยล้ามันพอเห็นโอ้โห
โอ้ยอย่างนั้นแหละมีแน่นอน
เออมันแบบน้ำหนึ่งศูนย์ก็เลย
และ
ชัวร์
ชนะ
อย่าลืมพอทดแล้วสมมติทดสิบสี่
มีอีกอ่ะ
พอ พอเล่นแล้วไอ้เบิร์นล่วงไปเจ็บแม่งทดต่ออีก
เออโอ้โหแม่ง
เออใช่
คืออันนี้เขาชัดเจนนะฮะอันนี้อันนี้ไม่ได้
ยัดแม่แม่งเล่นทั้งวันเลยอ่ะ
เออจะได้ไม่ต้องมาแม่งโกงแม่ง
เออ
ครับ
คือเขาชัดเจนนะครับ
ไอ้นี่ถ่วงเวลาโน่น
อืม
อันนี้เขาชัดเจนแล้ว
นี่เออ
มันชอบมันชอบร้องแบบนี้ในบอลโลกนะแล้วก็เอามาใช้
อาจจะ
อัน
ในแบบ
เออ
ตรายลีกเออ
ในลีกอ่ะ
คืออาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนนะแต่ว่าพอเขาเป็นกฎมาต้องยอมรับ
อ่า แต่มันเป็นกฎสากลใช่
อ่ะผมอยากคุยเรื่องนี้เมื่อวานไอ้ทีมชาติอังกฤษอ่ะ
อ่า
ที่ได้ถูกโทษอ่ะไอ้อิหร่านได้ถูกโทษทำไมอังกฤษไม่ได้อ่ะ
ได้จุดโทษ
อังกฤษ
ลูกไหนวะกี่ลูกไหน
ไอเนี่ยที่กอดกอดลูกสุดท้ายไง
ที่กอดแบบหนักกว่าหนักกว่าอิหร่านได้อ่ะโอ้โห
เออ ใช่
เออ
มีคนพูด
แม่ง
เออใช่ใช่
ประเด็นนี้เยอะบอกว่า แม่ง
มันไม่แบบมันสองมาตรฐานนะ
กอดกอดกันทั้งคู่นะ
อ่า
แล้วทำไมอังกฤษฟาว
เออ
ใช่ใช่นั่นแหละแ
ทำไมอิหร่านไม่ฟาวอะไรเงี้
เออ
ต่มันเบา
ยนึกออก
เออ
มันมันกอดเบากว่า
นิดเดียวนะ
อะไร
นิด
ปล่อยด้วยอย่างเงี้ย
อย่างเงี้ยเออแต่ว่า
เดียวอ่ะ มันสองมาตรฐานอ่ะ
เออก็พูดยากนะ
เออพูดยากสุดท้ายมันก็อยู่ที่ดุลพินิจอีกนะ
ไม่รู้พูดไง เมื่อวานคุยกับซออยู่ว่า
อยู่ที่ referee อีกอ่ะ
อยู่ในกวาย
เฮ้ยหรือว่า
เออ
ไม่ใช่คนใน
แม่งงี้เปล่าวะ
วี เออาร์
ก็ใช่อยู่ที่
ใช่
เออ
คนจะเออ referee วี
ตอนแรกก็คุยกับซอว่าเฮ้ยหรือว่าแม่งงี้วะคือบอลขาดแล้ว
ไอ
เออมัน
แล้ว
เออ
มีมีแต่มันไม่ใช่มันไม่ได้
แล้วก็เออให้แต่มันไม่ได้ไง
มันไม่ได้อย่างเงี้ย
ไม่ได้อยู่แล้ว
ก็ตามกฎถูกป่ะ
มันไม่ได้ใช่ก็
โอ้ยให้มันบ้างให้มันบ้างให้มันโอกาสบ้างมันไม่มันไม่
เอออย่างเงี้ยไม่ได้
เกิดสมมุติ
ได้
จับพลัดจับผลูไอ้เหี้ยลูกได้เสีย
แม่งกลับมาได้อะ
ชนะ
เออ
ใช่นั่นแหละมันก็
สุดท้ายใช่ไหม
เออใช่
มันสำคัญนะ
มันสำคัญ
เออเออเอออ่ะ
คือจะให้ก็ให้ฟาวก็ต้องฟาวเหมือนกันทั้งสองทีถูก
อืมอืมอืมใช่
ครับ
ป่ะเออ
ใช่
เรื่องนี้แม่งพูดพูดกันไม่จบว่ะเบิร์นเรื่อง
เออ
เออ
referee ตัดสินเนี่ย
ต่อไปคงหยุดเวลาแบบฟุตซอลผมว่าหยุดเวลาคงไม่ได้หรอกเพราะมัน
มาขาดรถ
โอ้บอลมันเออมันไม่ได้
มันไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
ต่อเนื่องไงมัน
สี่สิบห้าทีมันอยู่เวลาโอ้โหไม่ได้หรอก
เออ โอ้ตายคือแบบบาสอย่างเงี้ยมันไม่ได้
ถ้านั้นมันจะเป็นแบบเหมือนอเมริกันฟุตบอลเลยเฮียเกมละ
โหเล่นทีเป็น
ถูก
สี่ห้าชั่วโมงอะ
เป็นชั่วโมง
ถูก
จะไม่ไหวเลยเหี้ย
มีคนถามว่า
คนแฟนบอลแม่งหลับ